ทำไมแอบอยู่อย่างนี้นะคะ ก็ มีอันนี้อ่า อ่า วันนี้นะคะยายนิดได้รับข่าวดีนะคะเพื่อนๆนี่คือข่าวดีนะคะของยายนิดนะคะ ได้ได้พินแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะวันนี้ก็ได้พินแล้ว ดีใจ ดีใจนะคะเพื่อนดีใจดีใจนะคะ ก็อยากจะมา เอ่อสวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนนะคะสวัสดีแล้วก็จะมาขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยผลักดันนะคะให้ยายนิดนะคะมีวันนี้นะคะที่ได้ประสบความสำเร็จนะคะก็คืออันนี้คือประการด่านสุดท้ายเนาะของทุกๆคนที่รอคอยนะคะเพื่อนๆ ก็ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะทุกๆคนนะคะทั่วโลกนะคะที่คอยมาเป็น คอยมาผลักมาดันยายนิดนะคะก็ จนจนได้นี้นะคะจนได้สิ่งนี้มานะคะก็ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะเพื่อนๆขานะคะ <laughs> ด้วยความดีใจดีใจนะคะดีใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะ ก็ความจริงวันนี้ก็จะมารีวิวนะคะรีวิวกินกินผลไม้นะคะแต่ผลไม้ก็ยายนิด ยังไม่ได้ยังไม่ได้ผ่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะก็ ก็เลยเอาไอศครีมมาแทนนะคะแล้วก็อยากจะมาขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ นะคะจะรีวิวกินไอศครีมนะคะ แต่ว่าขอคุยขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนก่อนนะคะว่าเอ่อ ที่มาให้การสนับสนุนนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะก็ยายนิดก็ใช้เวลานะคะที่ทำทำตั้งแต่เริ่มต้นนะคะก็ตีว่าวันที่หนึ่ง เอ่อหนึ่ง ก็ตีว่าประมาณหนึ่งพฤษภานะคะหนึ่งพฤษภาเนาะ พฤษภาพฤษภา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ธันวานะคะ ก็ ธันวาแล้วก็ตอนนี้ก็เดือน มกรากุมภา โอ้สิบเดือนแล้วนะคะมีนานะคะมีนานะคะสิบเดือนนะคะสิบเดือนนะคะสิบเดือนวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ห้าใช่ไหมคะวันที่สี่เนาะใช่ไหมคะเพื่อนๆวันที่สี่หรือเปล่า วันที่สี่ใช่ไหมก็ตีว่าสิบเดือนสี่วันนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ห้าวันเนาะ สิบเดือนสี่วันนะคะวันที่สี่เนาะ ที่ที่ประสบความสำเร็จนะคะถ้านับมาตั้งแต่เราได้พันซับแล้วก็ สี่พันชั่วโมงนะคะแต่ว่าตอนที่ สี่พัน ชั่วโมงนี่ก็โอ้โหหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอืม ยายนิดต้อง ขึ้นไลฟ์สดนะคะแต่ว่ายายนิดก็ต้องทำงานด้วยนะคะเพื่อนๆไม่ได้นอนเลยค่ะเพื่อนๆเลิกงานเลิกงานมานะคะเจ็ดโมงครึ่งนะคะเก้าโมงเก้าโมงหรือสิบโมง ไม่ใช่สิเก้าโมงสิบโมงก็ไปเฝ้าเพื่อนนะคะ มากลับมาจากที่ทำงานก็ไปเฝ้าเพื่อนนะคะ พอเพื่อนลงเวทีเราก็ไปขึ้นต่ออีกนะคะ ขึ้นต่ออีกนะคะเอ่อไม่ได้นอนนะคะจน จากจากที่ว่าเราเข้างานน่ะยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามทุ่มใช่ไหมสามทุ่มออกเวรเจ็ดโมง เกือบเกือบเจ็ดโมงครึ่งเนาะอาบน้ำอาบนู่นอาบนี่เสร็จแล้วนะคะ ไปเฝ้าเพื่อนลงจากเวทีเพื่อนก็เราขึ้นต่อ เราขึ้นต่อก็ประมาณสักเอ่อ เที่ยงเที่ยงนะคะ หรือว่าใช่สี่เที่ยงเที่ยงของประเทศไทยนะคะสิบสองนะสิบสองนาฬิกาที่นี่ใช่ไหมก็ยาวไปอีกสองชั่วโมงหรือว่าสามชั่วโมงนะคะ ไม่ได้นอนยาวเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้โอ้ยช่วงนั้นอ่ะเหมือนจะตายนะคะ หมดเรี่ยวหมดแรงนะคะ หมดจริงๆนะคะ เอ้ยทำไมว่าคนอื่นเขาถามว่าทำไมทำอะไรนักหนานะคะ เราอยากประสบความสำเร็จนะคะ อยากจะ อยากจะได้นะคะ อยากจะได้ในสิ่งนี้ว่าเราคนอื่นเขาทำได้ว่าเราทำได้ไหมนะคะ ยายนิดสรุปแล้วนะคะ ทุกคนทำได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ทุกคนทำได้นะคะเพื่อนๆนะคะทำได้ทุกคน เพียงแต่ว่าเราใช้ความพยายามนะคะ พยายามหน่อยนะคะ เพื่อนๆอย่าย่ออย่า อย่าท้อถอยนะคะ อาจจะมีอาจจะมีบ้างที่ว่าเราถอยนะคะ เราท้อเราถอยนะคะ แต่ก็ พอเพื่อนๆฮึบๆขึ้นมาเพื่อนๆเอ่อช่วยๆอ่ะนะคะ ก็ ก็กลับขึ้นมาอีกกำลังใจนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็ เพื่อนๆที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ ตามกฎตามกติกาที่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 วางไว้ที่เขาวางไว้นะคะ และมันก็จะง่ายนะคะเพื่อนๆเหมือนยายนิดนี่ยายนิดก็ทำตามกฎตามกติกานะคะ ที่ที่เขาวางไว้นะคะยายนิดไม่ออกนอกลู่นอกทางเลยนะคะยายนิดก็จะเป็นอย่างนี้ไปเลยนะคะ ตรงไปเลยนะคะเพื่อนๆแต่อาจจะถึง ถึงถึงถึงจุดมุ่งหมายช้าหน่อยนะคะ บางคนก็อาจจะถึงเร็วนะคะ แต่อย่างเราเนี่ยอาจจะถึงช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ไปตามทางที่เขาเขียนไว้ให้นั่นแหละให้นั่นแหละนะคะเพื่อนๆ เอ่อมันก็จะง่ายง่ายสำหรับการพิจารณาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ก็คือจะง่ายหมดทุกอย่างนะคะ จะไม่มีปัญหาเลยนะคะ ไม่สะดุดอะไรเลยนะคะ แล้วถ้าเราถ้าเราทำทำตามที่ที่กฎที่เขาวางไว้นะคะ อย่างนี้ก็ไปตามตามตามกฎตามกติกาทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ ไม่อะไรเลยนะคะ ไม่อะไรเลยนะคะ นี่นี่คือพูดความจริงนะคะเพื่อนๆ ก็นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆสู้ๆนะคะ เพื่อนๆค่ะสู้ๆนะคะ แล้วก็ยายนิดก็จะขออยากจะขอบอกว่านะคะถ้าไม่มีเพื่อนๆนะคะยายนิดก็คงจะไม่มีวันนี้นะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณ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 มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มา มาผลักมาดันยายนิดนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมนะคะ เอ่อแล้วก็ ให้กำลังใจเรานะคะขอขอกราบขอบพระคุณขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะอย่าเจ็บอย่าป่วยนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพดีกันทุกคนนะคะไม่ว่าจะจะอยู่ที่ไหนทำอะไรก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอกราบขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะแล้วก็อยากจะขอฝาก ฝาก ไปถึงพี่น้องนะคะพี่น้องของ ทางทางบ้านงิ้วนะคะบ้านงิ้วบ้านงิ้วก็คือบ้านที่ยายนิดอยู่นะคะ ก็มาช่วยกันดูเยอะนะคะบ้านบ้านบ้านเกิดยายนิดนะคะยายนิดก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูมาชมยายนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเนาะญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ สกลนครนะคะสกลนครพัฒนาศึกษานะคะสกลพัฒน์นะคะหกทับสองแล้วก็หกทับสอง หกทับหนึ่งนะคะก็ขอ กราบขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะเพื่อนๆร่วมรุ่นนะคะที่มัธยมนะคะสมัยมัธยมของยายนิดนะคะสกลนครพัฒนาศึกษาเนาะก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาให้ มาชมนะคะมาชมมาให้กำลังใจนะคะถึงจะไม่ไม่คอมเมนต์นะคะแต่ว่าเพื่อนๆก็มาช่วยดูช่วยผลักช่วยเชียร์นะคะ สมศักดิ์ขอบคุณอะไรนะจ๊ะเพื่อนรัก <laughs> อยากจะขอบคุณสมศักดิ์นะคะเป็นพิเศษนะคะสมศักดิ์นี่ก็คือเพื่อนยายนิดนะคะ ตั้งแต่ยายนิดได้ศูนย์นะคะ <laughs> มาตลอดนะคะทุกคลิปนะคะปล่อยไปยังไม่ถึงห้านาทีนะคะสมศักดิ์แวบมาแล้วนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ <laughs> แล้วเพื่อนๆคนอื่นๆก็เช่นกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยทำไมยายนิดถึงไม่เอ่ยนะคะยายนิดเอ่ยไม่ทั่วถึงนะคะเพื่อนๆแจ่มบรพาขอบคุณหลายๆนะคะยายโนตนะคะ ถนัดนะคะแล้วก็ทุกๆคนนะคะเพราะว่าหกทับสองนั่นแหละนะคะหกทับสอง หกทับหนึ่งนะคะก็มาดูยายนิดก็เยอะนะคะก็ก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่ไม่ทิ้งกันเลยนะคะเป็นเพื่อนๆตั้งแต่สมัยเอ่อเป็นนักเรียนเนาะเป็นนักเรียนมัธยมนะคะเพื่อนๆกลุ่มนี้โอ้โหเหนียวแน่นกันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> อย่างนี้ภาคภูมิใจกับทรงผมนะคะ <laughs> พูดแล้วพูดเรื่องนี้ก็กลับมาว่าเข้าตัวเองนะคะเป็นทรงผมนะคะ นะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ วันนี้บ้าๆบอๆไปหน่อยนะคะวันนี้ <laughs> ด้วยความสุขนะคะด้วยความสุขที่เราได้นะคะก็จะทำให้ มีฮอร์โมนแห่งความสุขเยอะๆนะคะหน้าตาก็จะผ่องๆหน่อยนะคะเพราะว่า เพราะว่ามันดีใจนะคะฮอร์โมนแห่งความดีใจเนาะมันก็จะ มันก็จะมาปรากฏบนใบปรากฏบนใบหน้านะคะเพื่อนๆ ดีใจมากนะคะ ดีใจมาก แล้วก็แล้วก็พูดไม่ถูกเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ชาวแก๊งนะคะ ชาวแก๊งแว่นตาดำด้วยนะคะ ยินนี่ไม่ทิ้งใครนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะยินนี่ก็จะดูให้ให้ทุกคนนะคะ แล้วก็จะไปให้กำลังใจ แต่ถ้าเรา ถ้าเราผ่านอย่างนี้แล้วก็จะไปได้ไม่นานนะคะ เพื่อนๆค่ะขอให้เข้าใจด้วยนะจ๊ะไม่ได้ลืมใครเลยนะคะ ยังรักยังคิดถึงนะคะยายนิดนะตามจริงนะอยากจะขึ้นไปร้องเพลงให้กับทุกๆคนเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ แก๊งสวแว่นดำนะจ๊ะ ก็ไม่ได้ลืมใครนะคะ ไม่ได้ลืมค่ะนะคะ ยังรักยังคิดถึงทุกๆคนนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะ นอกจากว่าจะมาขอบคุณนะคะ จะมาขอบคุณนะคะ แล้วก็อยากจะมาโชว์ทรงผมใหม่นะจ๊ะ <laughs> เออตายคนอะไรชอบโชว์ใบหน้านะคะ อายุปูนนี้แล้วค่ะนะคะ เพื่อนๆอยากทำอะไรก็ทำนะคะ เพื่อนๆอยากจะทำอะไรก็ทำทำแล้วเรามีความสุขนะคะทำไปเถอะนะคะ ไม่มีใครอยู่ถึงร้อยปีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรา ไม่ได้มีมากมายนะคะ ที่ว่าจะทำอะไรในสิ่งที่ว่าเราชอบ นะคะ ที่เราคิดว่ามันเป็นความสุขของเรานะคะทำไปเถอะค่ะเพื่อนๆนะคะ เย็นนี้ก็เหมือนกันนะคะเย็นนี้ก็ก็ทำนะคะ ใครจะว่ายังไงก็ก็ช่างเขา เราอย่าไปทำเพราะว่าเราทำในส่วนของเรานะคะ เราไม่ได้ไปทำให้ให้ใครเดือดร้อนหรือว่าไปเบียดเบียนคนอื่นให้เขาลำบากใจนะคะ เราก็ทำไปนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ทำไปเถอะนะคะ ชอบทรงผมทรงนี้มากนะคะ <laughs> ชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ เบาสบายหัว ไม่หนักเลยนะคะ ผมยังนิดเยอะนะคะ ความจริงเยอะนะคะ ตอนที่ตัดตัวโห เสียดายเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆมันยาวมากแล้วอ่ะ แต่ทีนี้ก็อ่ะเปลี่ยนบ้างนะคะ เปลี่ยนบ้างนะคะ อันนี้มันก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ยาวนะคะเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ ใครอยากตัดผมทรงอะไรก็ตัดไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ยาวนะจ๊ะ อันนี้ชอบชอบนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ทรงนี้นะคะ คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับทรงผมทรงใหม่ของยานิดนะจ๊ะ <laughs> อย่าด่าเดี๋ยวเด้อพี่น้องจ๋านะคะ <laughs> ยายนิดกับป้าอีทเนี่ยลักษณะนิสัยจะคล้ายๆกันนะป้าอีทจ๋าป้าอีทจ๋าคิดถึงนะจ๊ะมาม่าสไตล์ <laughs> จะชอบนะคะ จะชอบแต่งแต่งตัวนะคะ แต่งตัวป้าอีทเขาก็ชอบแต่งนะคะ ถ้าเจอกันคงจะเป็นแฝดนะคะแฝด <laughs> เป็นแฝดกันเลยนะคะ กับป้าอีทเนี่ยป้าอีทถ้าใครเข้าไปดูช่องมาม่าสไตล์นะคะ <laughs> จะเป็นแฝดกันเลยเป็นเอ่อเอ่อ เลยนะคะ ชอบชอบชอบอะไรที่คล้ายๆกันนะคะนี่กับไปนี่กับป้าอีทนะจ๊ะชอบที่คล้ายๆกันเนาะ ชอบอะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> ปกติอยู่นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่ปกตินะคะยินนี่ก็ปกติดีนี่แหละค่ะ เล่นชอบเล่นกล้องนะคะ <laughs> อ้าวอ้าวพอแล้วนะคะเพื่อนๆบ้าบ้าบอๆไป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 ละไปหลายนาทีแล้วนะคะอ่ะ ไอศครีมนี่ก็กินไปบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะมากินไอศครีมด้วยกันนะจ๊ะ พอแล้วนะคะ อันนี้กินไปเยอะแล้วนะคะ ชอบที่หน้าตัวเองเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆมีความรู้สึกมันเล็กลงอ่ะเอามือทำอย่างเงี้ย ก็ชอบจะชอบนะคะ <laughs> ชอบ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 นะคะ ใครไม่ชอบแล้วก็ต้องชอบตัวเราเองนะคะเพื่อนๆนะคะต้องให้ให้ให้คุณค่ากับตัวเองนะคะไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ให้กำลังใจให้คุณค่ากับตัวเองนะคะทุกทุกคนก็มีค่ามีคุณค่าในตัวเองทั้งนั้นนะคะ อยากจะร้องเพลงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะคะวันนี้มันเยอะแล้วนะคะอุ้ยเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆก็ก็ก็ ก็ขอขอบพระคุณนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะทีนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะขอบคุณค่ะนะคะ มันเยอะแล้วนะคะมัวแต่โม้มัวแต่ไม่รู้อะไรนะคะ เดี๋ยวยินจะปิดยังไงเนี่ย ปิดอย่างนี้สิ อือหือ